สุขสบายดีครับผม สวัสดีกันยามเช้าครับ กับบรรยากาศ ลมแรงๆครับ ฟ้านี่บอกเลยว่ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกมากนะครับผม ก็ทำความสะอาดรถหน่อยนะครับ ดูแลเขาหน่อย ตอนเช้าๆครับก็เพิ่งกลับจากตลาดมานะครับ พอมาถึงก็เช็ดความสะอาดเขาหน่อย ได้แต่ขับครับไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขาเลย จัดแบบเงาๆไปเลยครับนี่ สายพานผมก็สายพานพัดลม แอร์ก็เริ่มหมดแล้วครับมันหมดแล้วเนี่ยมันลึกแล้วเห็นไหม แล้วก็สายพานนู้นต้องได้ถึงกำหนดเปลี่ยนนะครับ สวัสดีกันเป็นทางการครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับแล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจด้วยนะครับผม ไปตลาดตอนตี 3ครับมืดๆเลย ก็กลับมาก็ตี 5 6 โมงเช้าครับ ก็มาถึงแล้วมันก็นอนไม่หลับเนาะ ก็เลยทำความสะอาดรถหน่อย ก็นั่งอ่านคอมเมนต์ด้วยครับจะมาพูดถึงเรื่องคอมเมนต์ด้วยครับวันนี้ครับ ก็ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมก็แล้วแต่ที่ FC จะคิดเลยนะครับ อยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มานะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงผมใส่ขากล้องก่อนอันนี้ขากล้องประจำตำแหน่งผมนะ นี่ภายในเราก็ทำหมดแล้วพี่น้อง เอาใส่ขากล้องเสร็จแล้ว ก็อันดับแรกก็ฝาก FC ทุกๆท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็ มีบางท่านนะครับ หรือว่าบางคนนะครับไม่ได้ทุกคนที่ติดตาม X Dancing นะ ก็ เวลาผมไปนู่นไปนี่ครับก็หาว่าผมไปเกาะกระแสเขามั่งอะไรมั่ง อันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์มานะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะอธิบายอะไรครับผมก็ไม่มีเวลาอธิบายให้ที่เขามาคอมเมนต์แบบนี้หรอกนะครับ บางคนเขาก็หาว่าผมดังแล้วก็ ดังแล้วแยกทีมอะไรผมก็ยังไม่ได้บอกพวกคุณนะครับว่าผมก็ไม่ได้บอกคุณนะว่า ไม่ได้พวกคุณดิบอกคุณนะที่คอมเมนต์มานะ ผมก็ยังไม่ทันได้บอกนะครับว่าผมดังนะครับนะ มันมีเหตุผลแล้วก็ เหตุผลจำเป็นนะครับ ที่ว่านู่นนี่นั่นนะครับอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาครับ ผมห้ามพวกคุณ <laughs> ผมห้ามคุณไม่ได้หรอกเนาะทุกคน ผมก็ไม่ได้ซีเรียสครับ ผมก็แค่ ประจำวันของผมแค่นั้นเอง ผมก็
งานประจำทำแล้วเหรอ
วันๆผมก็ไม่ได้มาแบบ มาอธิบายให้เขาฟังนะ <laughs> ผมก็มีภาระหน้าที่ของผมนะครับ ผมมีภาระตอนเช้าผมก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับ มีเวลานอนแค่ คืนนึงแค่1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงแค่นั้นเอง ผมไม่ได้มีเวลามาแบบ มาอธิบายให้ คนแบบนี้ฟัง เขาอยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มา อุ้ยฝาแตกแล้วนี่ อุ้ยแตกว่ะ วานก่อเบอร์ ต้องเปลี่ยนใหม่ละ ไม่รู้ว่ามีขายหรือว่า มีขายยกกระปุกนะครับ คอมเมนต์มาแบบตามอัธยาศัยเลย <laughs> อันนี้ในเพจของว่าในอันนี้นะ มีแต่ใน YouTube ครับ มีพวกแบบประเภทอิจฉาหรือว่า อะไรนี่แหละ คุณดูแค่เพียงแค่คลิปแค่10นาทีครับ คุณไม่ได้ หลังจากคลิปไปคุณก็ไม่รู้อะไรนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูด แต่ผมก็ไม่ได้น้อยใจอะไรหรอก แต่มัน จะเรียกว่าผม จะไม่นี่หรอก แต่มันหลายครั้งหลายครั้งอ่ะ เดี๋ยวก็หาว่านู่นหาว่านี่ก็แล้วแต่จะคิดนะครับ ผมห้ามปากคุณไม่ได้ ผมก็ห้ามนิ้วคุณไม่ได้โดยที่คุณจะคอมเมนต์มา ผมบล็อกไปหลายคนแล้วนะครับ คอมเมนต์แบบ นู่นนี่นั่น แต่ใครคอมเมนต์มา <laughs> แบบนี้ผมก็ ไม่อันนี้นะครับ ผมก็ ถ้าไหนไม่อันนี้ผมก็ จะบล็อกแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ ผมบล็อกไปหลายคนแล้ว ผมแบบ เกลียดมานั่งแบบอธิบายแบบนู่นนี่นั่นนะครับ วันนี้ผมก็ต้อง ไปซื้อของละ บางทีผมทำคลิปไปบางทีมันก็ ผมไม่ได้มีสาระนะครับ มีแต่ไร้สาระ คลิปผมทำมาสัก 3-4 ปีก็ YouTube ผมก็ทำมา 3-4 ปีก็ ความสาระไม่มี <laughs> มีแต่ไร้สาระ มันคอมเมนต์แบบทุกวันทุกวันตอนนี้มันก็ผมแบบ ผมไม่ตอบโต้นะครับ ผมก็แค่ กดถูกใจแล้วก็กดไลค์ให้อย่างเดียว <laughs> ต้องขอขอบคุณเลยครับ คุณอยากด่าคุณอยากคอมเมนต์อะไรก็เชิญตามสบายคุณเลยเอาที่สบายใจคุณถ้าคุณด่าแล้วคุณสบายใจ เหมือนว่าผมไปถ่ายรถนู่นนี่นั่นก็หาว่า ไปตีสนิทเขา เพื่อผลประโยชน์ ผมไม่ได้เพื่อผลประโยชน์หรอกนะครับ ผมก็แค่ไปถ่ายคลิปธรรมดาของผมนะครับ ผมก็เห็นรถคันนี้อยากน่าถ่าย ผมก็แวะลงไปถ่ายขอเขาถ่ายกันนะครับ ผมไม่ได้แบบไปถ่ายดื้อๆนะ ผมก็ต้องถามเขาก่อนครับว่าพี่ผมขอถ่าย รถได้ไหมถ้าเขาอนุญาตเราก็ลงไปถ่ายครับ ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็ไม่ได้ถ่าย บางทีก็มันเกินไปนะครับ บางทีผมไม่ได้พูดถึงเรื่องคอมเมนต์นี่ค่อนข้างนานแล้วนะ ที่ก่อนนี้บอก มีเยอะครับ ที่ก่อนนี้ ทุกวันนี้ก็เยอะครับ บางทีก็ อันนี้ด้วยนะครับ ไม่ต้องแบบมาแต่จ้องจับผิดแต่คนอื่นนะครับ เอาเวลาจ้องจับผิดคนอื่นนะคนที่คอมเมนต์มาแบบอันนี้นะ ผมขอแบบอันนี้ดีกว่า ผมก็ต้องทำมาหากินครับ ผมก็มีธุระของผมทุกวันนะครับ ผมไม่ได้มีเวลา เสี่ยเอ็กนู่นนี่นั่นทำไมไปนู่นนี่นั่น ผมไม่ได้มีเวลามาอธิบายแบบพิมพ์อธิบายให้คุณฟังนะครับ ว่าเหตุผลอะไรยังไงนะครับ นะบ่นอีกแล้ววันเนี้ย ไปไหนก็ มีแต่คนจ้องจับผิดนะครับ ทุกวันนี้ หาว่าไปเกาะกระแสบารมี ไม่อยากจะเอ่ยไม่อยากจะพูด แล้วแต่จะพูดมาเลย <laughs> ผมไม่ได้ซีเรียสนะ อันนี้ก็แล้วแต่เขาเลยเราห้ามเขาไม่ได้เนาะ FC เนาะ อุสะอาดเลย นี่บ่นไปเช็ดรถไปเป็นไงสะอาด เอี่ยมจ้อง เอี่ยมจ้องเลื่อมมากๆเป็นไหนเป็นไหนคน สำนีแหละพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะไปพาแม่ไปธุระนะครับ ก็น่าจะประมาณเกือบทั้งวันเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ธุระเยอะครับ ตั้งแต่ต้นปีเลย ไปซื้อของด้วยเข้าร้านนะครับ ผมก็ทำบ้านอยู่หลังนู้น มันก็ไม่มีเวลาหรอก แค่นี้แหละพี่น้อง อย่าไปซีเรียสอย่าไปดราม่านะครับทุกคน ผมแค่มาพูดแบบ อันนั้นเฉยๆพูดให้ฟังครับ ป่ะโอเคบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆเดี๋ยวก็จะไปถ่ายที่ไหนก็คอยติดตามรับชมครับสำหรับ X ดัมซิ่งครับ